สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับล้วงลึกการเมืองอีกครั้งหนึ่ง ควันหลงเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรี 1/1 ของคุณเศรษฐาทวีสินนี้ก็มีเรื่องให้พูดมากมายท่านผู้ชมมุมหนึ่งเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนทราบก็น่าจะเป็นการปรับทัพแล้วก็ดึงคนที่เรียกว่าเคยมีคุณูปการกับคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยเข้ามาเป็นรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นคุณพิชัยไม่ว่าจะเป็นคุณจิราพรไม่ว่าจะเป็นคุณพิชิตชื่นบาน แล้วก็รวมถึงคุณเผ่าภูมิก็เรียกว่า เป็นปีกหนึ่งที่มีการพูดถึงแต่ว่าอีกมุมหนึ่งที่มีการพูดถึงมากในการปรับครม.เศรษฐา 1/1 คราวนี้ก็คือเรื่องของการเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลโดยเฉพาะกรณีของคุณปานปรีย์พหิทธานุกรอดีตรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศซึ่งก็กลายเป็นประเด็นร้อนนะท่านผู้ชมโดยเฉพาะเรื่องของกรณีที่พอโผ โปรดเกล้าครม.ลงมาเนี่ยคุณปานปรีย์เนี่ยก็ตัดสินใจ ยื่นจดหมายลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศทันทีแล้วก็ให้เหตุผลนะก็เท้าความว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ในช่วงที่ทำงานมาช่วง7 เดือนเนี่ยก็มีผลงานมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจรจาเรื่องของการ แรงงานไทยที่ถูกจับตัวในฉนวนกาซาเรื่องของการช่วยเหลือ กรณีที่มีข้อพิพาทกับหลายประเทศแล้วก็ร่วมถึง กรณีที่มีการเจรจาเรื่องของการค้าธุรกิจกับนานาชาติแต่ว่าถึงที่สุดเนี่ยคุณปานปรีย์ท่านผู้ชมในครม.ล่าสุดเนี่ยก็ถูกปรับออกนะโดนลิฟต์เก้าอี้รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็เหลือแค่รัฐมนตรีต่างประเทศ ตำแหน่งเดียวแล้วก็เป็นเหตุเรื่องนี้นะก็เป็นชนวนให้คุณปานปรีย์เนี่ยตัดสินใจลาออกแล้วก็ให้ความคิดเห็นแล้วก็ให้เหตุผลเรื่องของการลาออกนี่ก็บอกว่าทำงานยากคุณปานปรีย์เนี่ยเท้าความไปว่าโดยปกติเนี่ยเวลาไปเจรจาความเมืองเนี่ยท่านผู้ชมเรื่องของตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีพ่วงกับรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยมันมีความสำคัญเพราะถือว่าเป็นหน้าเป็นตาเป็นรองนายกต่างประเทศก็ให้ความเคารพให้ความนับถือก็เรียกว่าเป็นตำแหน่งรองลงมาจากผู้นำประเทศแต่พอถูกลิฟตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีลงไปเนี่ยก็เลยทำให้เหลือเก้าอี้เดียวคุณปานปรีย์ก็มองในลักษณะว่าเหมือนน้อยใจทำผิดอะไร7 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณปานปรีย์บอกว่าถ้าวัด KPI จากรองนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะซีกของรองนายกรัฐมนตรีที่เป็นของพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณภูมิธรรมไม่ว่าจะเป็นคุณสมศักดิ์เนี่ยคุณปานปรีย์ก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยมีผลงานดีกว่านะแต่ทำไมจู่ๆตอนปรับครม.เนี่ยถึงถูกปรับออก อย่างที่คุณทุกคนทราบท่านผู้ชมการปรับครม.คราวนี้คุณปานปรีย์เนี่ยโดนลิฟรองนายกรัฐมนตรีส่วนคุณสมศักดิ์เนี่ยแม้จะถูกลิฟรองนายกรัฐมนตรีแต่ว่าก็ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแต่ว่าตัวคุณปานปรีย์เองเนี่ยก็ออกมาไล่ยาวเลยท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของการ ถูกปรับออกจากรองนายกรัฐมนตรีคราวนี้เนี่ยก็บอกว่าทำงานยากแล้วก็มองว่าตัวเองเนี่ยเหมือนเสียหน้า การจะไปเจรจาความเมืองในต่างประเทศเนี่ยก็คงจะไปตอบคำถามคนอื่นเนี่ยลำบาก แต่ว่าตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ออกมาให้เหตุผลนะก็บอกว่าขอโทษคุณปานปรีแล้วก็พูดเลยบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการพูดคุยกันแล้วเรียกคุณปานปรีมาแล้วแล้วก็เมื่อผลออกมาแบบนี้เนี่ยก็ขอโทษส่งไลน์ไปที่กลุ่มต่างประเทศแล้วก็บอกว่าก็ยอมรับมานะว่าการปรับครม.นี้ก็จะมีคนที่มีทั้งที่ ดีใจมีทั้งคนที่เสียใจมีทั้งคนที่ได้อยู่ในตำแหน่งต่อแล้วก็มีทั้งคนที่ถูกปรับออกไปแต่ว่าตัวนายกก็บอกว่าขอแบกรับ การรับผิดชอบในการปรับครม.คราวนี้เองคุณเศรษฐานี่ก็พูดถึงนะก็บอกว่าการปรับครม.เที่ยวนี้ได้คุยกับคุณอุ๊งอิ๊งแล้วแล้วก็คุยกับตัวคณะกรรมการในพรรคเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถือว่ามีความเหมาะสมขณะที่เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างตัวนายกรัฐมนตรีกับคุณปานปรีเนี่ยคุณเศรษฐาก็บอกว่ารู้จักกันมานานนะเป็น10 ปีแล้วก็ลูกสาวเนี่ยก็มีความสนิทสนมเป็นเพื่อนกันแต่ว่าเรื่องของงานเนี่ยก็ต้องขอไว้ก็ขอโทษคุณปานปรีก็ต้องดูท่านผู้ชมว่าหลังจากนี้เนี่ย ตัวพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็เรียกว่าการปรับครม.คราวนี้กระเพื่อมมาก นอกจากการปรับตัวคุณปานปรีออกจากรองนายกเนี่ยก็มีทั้งการปรับคนที่เรียกว่าเป็นแกนนำพรรคคนสำคัญเนี่ยหลายคนออกจากตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นคุณหมอชลน่านซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าพรรคแล้วก็ถูกปรับออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณชัยยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยเกษตรแม้แต่กระทั่งเจ๊แจ๋นพงเพชรชุลละเอียดซึ่งมีข่าวว่าเรียกว่าทำงานด้วยดีมาตลอดแล้วก็เป็นคนในของพรรคก็ถูกปรับออกก็ต้องดูการเมืองในเพื่อไทยนี่ก็ยังเป็น คลื่นใต้น้ำนะท่านผู้ชมแล้วก็ชิงอำนาจกันไม่หยุดนะอย่าคิดว่าเพื่อไทยเนี่ยจะนิ่งนะท่านผู้ชมเพื่อไทยเนี่ยก๊วนใหญ่ๆก็อย่างที่บอก1ก็คือกวนคุณทักษิณ2ก็คือกวนคุณหญิงพจมานแล้วก็3ก็คือกวนของคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็คุณเศรษฐาก็น่าติดตามการเมืองในเพื่อไทยก็ยังกระเพื่อมไปอยู่การปรับครม.คราวนี้ก็ ต้องดูว่าเมื่อปรับมาแล้วเนี่ยจะทำให้งานดีขึ้นไหมรวมถึงตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่ที่จะมาแทนคุณปานปรีล่าสุดก็มีชื่อคุณทูตปูนะก็คือคุณมาลิศเสงี่ยมพงศ์ ที่เรียกว่าก็ต้องดูว่าหลังจากนี้เนี่ยจะได้มาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศแทนคุณปานปรีหรือไม่แล้วก็การบริหารประเทศต่อจากนี้หลังจากการปรับครม.จะเป็นอย่างไร